เมื่อประมาณช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการไล่เก็บ Bitcoin วันละ หกร้อย ล้านทุกวัน หกร้อย ล้านดอลทุกวันเนี่ยนะคือแบบพลังของสถาบันมันเยอะจริง ๆ ทีนี้อันเป็นนี้เป็นเรื่องปัจจัยบวกของ bull market มาก ๆ เอาจริง ๆ มันเป็นปีที่ค่อนข้างมี event support เยอะเกินไปด้วยซ้ำนะฮะคือ bull ปีที่แล้วยังไม่มี event support มากเท่ากับปีนี้นะฮะ โดยเฉพาะ อี ที เอฟ ที่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะ Bitcoin halving นี่กลายเป็นเรื่องไร้สาระไปเลยนะฮะเพราะว่าเราไปถึง high ก่อน Bitcoin halving แล้วนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ จริง ๆ มีการยื่นขอ อี ที เอฟ มาเป็นแบบ ห้าหก ปีแล้ว กองที่ใหญ่ที่สุดคือ Grayscale Bitcoin Trust เนี่ยเขาพยายามจะทำ อี ที เอฟ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะฮะแล้วก็มี Bitcoin ถืออยู่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น ซึ่งมากที่สุดในโลก ซึ่งเราก็จะเห็นไปว่าเหมือนกองพวกนี้มันมหาศาลขนาดไหน คือแค่เราแค่ดู เราไม่ต้องมีพวกนี้เลยนะ เรามีแค่แค่มี BlackRock ตัวเดียว แล้ว valuation ของมันอ่ะก็ทำให้ Bitcoin ทำ high ใหม่ได้ง่ายๆ แล้วไม่ตัวไม่ต้องมีตัวอื่นเลยด้วยซ้ำนะครับ เมื่อประมาณช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการไล่เก็บ Bitcoin วันละ หกร้อย ล้านทุกวัน หกร้อย ล้านดอลทุกวันเนี่ยนะคือแบบพลังของสถาบันมันเยอะจริง ๆ นั่นทำให้เหมือนกับว่าไอ้ index เอ็ม วี อาร์ วี เมื่อกี้มันไม่ได้ขึ้นมาเยอะ คือมันขึ้นอ่ะมันมีราคาแพงก็จริง แต่ว่ามันขึ้นเพราะสถาบันเข้าแล้วทำให้ทุนของสถาบันตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าหมื่น ซะส่วนใหญ่ มันจะมีvolume เข้าประมาณ ห้าหมื่นห้าหมื่น ประมาณแบบ สองแสน Bitcoin ซึ่งมหาศาลมากทำให้ Bitcoin ขึ้นไปแล้ว แต่ในความเป็นจริงคือต้นทุนของสถาบันอ่ะยังไม่ได้แบบยังไม่ได้กำไรมหาศาลเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีจุดออกแน่นอนก็ติดตามเราไว้นะครับ